ถ้าเราไม่อดทนต่อเส้นทางของความสบาย เราก็ต้องอดทนต่อเส้นทางของความลำบากอยู่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรุ้งธัญญารัตน์ วรรณชนะนะคะ อดีตรุ้งเป็นสาวโรงงาน เรียนจบนะคะ เขียนแบบเครื่องกลจากมหาวิทยาลัยราชมงคลขอนแก่น แต่ว่าสิ่งที่เราคิดกับความเป็นจริง มันช่างสวนทางกันเหลือเกินค่ะ เพราะในวันที่เราเรียนจบมาทำงาน เราเลือกไม่ได้ เราต้องทำในที่ที่เขารับเราเป็นที่แรก เพื่อเราจะต้องหาเงินนะคะ ส่งให้กับที่บ้าน เราทุกคนนะคะ รวมทั้งตัวลุงด้วยเป็นคนขยันมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ยันวันเสาร์เลยนะคะ ไปเช้าเย็นกลับตอกบัตรเซ็นชื่อนะคะ ทุ่มแรงกายแรงตัวนะคะ สุดตัวเลยนะคะ 32 ประการให้กับงานที่เราทำ แต่เงินเดือนและผลตอบรับออกมาเพียง 12,000 บาทเท่านั้นเองค่ะนะมันไม่พอกับรายจ่ายนะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้ด้วย เราก็มองหาโอกาสเพิ่มนะคะ จนได้ไปเอาเสื้อผ้ามือสองมาขายนะคะ หลังเลิกงาน แต่ว่าในสิ่งที่เราทำนะคะ มันก็อาจจะเป็นในสิ่งที่มันอาจจะดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดนะคะ เพราะว่าฝนตกแดดออกเราไม่ได้ขาย แต่ค่าเช่าที่เราก็ต้องได้จ่ายนะคะ ขายไปขายมาก็มีคนมาขายตัดราคานะคะ เราก็เลยไม่ได้ทำต่อ แต่ด้วยโอกาสนะคะ มันก็เข้ามาหาลุงอีกรอบนึงนะคะ จากการที่มีคนมาเล่าเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ Legacy ให้ฟัง จากการที่เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อ้วน แล้วก็พยายามลดไขมัน ลดน้ำหนักนะคะ ทั้งกินยา ลดความอ้วนออกกำลังกาย สูตรไหนว่าดีก็คือทำมาหมดแล้วนะคะ จบว่ามันก็ไม่ได้ผลตอบรับที่เราต้องการนะคะ รวมทั้งลุงเป็นภูมิแพ้ขั้นรุนแรง เป็นเกล็ดเม็ดเลือดแดงต่ำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลมบ่อยนะคะ มีปัญหาสุขภาพ แต่พอเราได้มาลองนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Legacy มีคนนะคะ ทักเข้ามาถามนะคะ แล้วก็มีเพื่อนมาถามว่าไปทำอะไรมา ทำไมเราถึงผอมลงนะคะ จากการที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย เพราะมันคือการตื้อง้อขอขายคน แต่พอเราได้ลองใช้สินค้าจนเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันกลับกลายเป็นว่ามีคนทักเข้ามาถาม ซื้อกับเราเองเลยนะคะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ลุงนะคะได้รับโอกาสแล้วก็เข้ามาจอยกับธุรกิจ Legacy ค่ะ การทำธุรกิจของลุงนะคะ ก็จะมีปัญหาอยู่ 2 ข้อหลักใหญ่ๆเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือด้วย การที่เราเป็นสาวโรงงาน เงินเดือนเราก็ไม่ได้เยอะ รอบข้างเราเขาก็ไม่ได้เยอะเหมือนกัน เวลาที่เราจะไปขายของเนี่ย อย่าว่าแต่หลักพันหลักหมื่นเลยนะคะ แค่หลักร้อยเนี่ยก็ซื้อยากมากๆเลยนะคะ มันแบบ 290 บาทกาแฟห่อเดียวเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญคือนอกจากไม่ซื้อแล้วเวลาที่เรามาทำตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับเขา เขาก็จะถอยห่างเราออกไป แค่เรานะคะส่งสติกเกอร์หรือมองหน้าเขาเนี่ยเขาก็คิดว่าเราอาจจะไปขายเขาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเราเคยเป็นแบบเดียวกันกับลุงไหมค่ะนะคะ แต่ว่า ลุงก็รู้สึกนะคะว่าการที่เพื่อนทำแบบนี้นะคะหรือว่าคนรอบข้างเราเขาคิดแบบนี้เราจะทำยังไงอุปสรรคที่2นะคะคืออุปสรรคในเรื่องของการต้องเดินทางไปเรียนรู้เพราะว่ามันไม่มีซูมไม่มีออนไลน์เหมือนตอนนี้นะคะเมื่อก่อนเนี่ยลุงพักอยู่ที่ศรีราชาแต่เราต้องเดินทางเนี่ยไปเรียนที่ Center Academy เนี่ยที่บ่อวินต้อง ใช้ระยะทางนะคะประมาณ130กิโลลุงมีแค่มอเตอร์ไซค์เพียงแค่คันเดียวแต่สิ่งที่เรานะคะ ฝังใจสุดๆเลยนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่ามัน toxic มากๆเนี่ยก็คือเพื่อนนะคะบอกกับเราว่ามึงจะไปประชุมอีกแล้วหรอไม่นักธุรกิจใหญ่นะคะทั้งเสียงในหัวนะคะของเพื่อนที่มันมาทำร้ายจิตใจเราแล้วก็ระยะทางที่เราต้องฝ่าดงรถ10ล้อเพื่อไปเรียนค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า หรือมันอาจจะไม่ใช่เรามาทำอะไรที่มันแบบต้องลำบากขนาดนี้เลยไหมแต่อย่างที่บอกค่ะว่าถึงแม้เราไม่อดทนต่อเส้นทางของความสบายเราก็ต้องอดทนต่อเส้นทางของความลำบากอยู่ดีในเมื่อเราเลือกเส้นทางนี้แล้วนะคะสิ่งที่เราแก้ไขได้เนี่ยมันก็คือการที่ เราจะต้องไปขายของให้กับคนที่เขาพร้อมที่จะจ่ายให้กับเราคนรอบข้างที่เขาจ่ายไม่ได้อาจจะมีแค่หลัก10หลัก20นะคะยังมีโอกาสอีกมากมายที่เราสามารถเอาผลิตภัณฑ์ของเราไปแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้มีอีกหลายคนเลยที่เขาพร้อมที่จะดูแลสุขภาพมีรูปร่างที่ดีและยังอยากจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางค่ะสุดท้ายไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคเจอคำดูถูกเจอการที่เราขายของไม่ได้ในวันที่เราไม่เหลือใครแต่เราเหลือความฝันของตัวเราเองดังนั้นนะคะเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองพยายามจนสุดความสามารถก่อนเรียนรู้ทุกอย่างที่เรามีเครื่องมือให้นะเราก็สามารถที่จะสร้างฝันให้กับตัวเราเองได้จากสาวโรงงานคนหนึ่งที่ไม่มีพาสปอร์ตไม่เคยเที่ยวต่างประเทศเลยก็สามารถผ่านทริปท่องเที่ยวกับบริษัท Legacy มากกว่า 20 ทริป 10 ประเทศได้จากคนที่มีรายได้เพียง 12,000 บาทกลายมาเป็นรายได้หลักแสนในธุรกิจได้เช่นเดียวกัน เปลี่ยนคำดูถูกจากสาวโรงงานเป็นพลังการเปลี่ยนแปลงสร้างฝันของตัวเองจนเป็นจริงค่ะ